เดี๋ยวมึงอย่าเพิ่งกดให้กูกดสัก104ก่อนแล้วมึงค่อยถ่าย
ไม่ทันแล้วเจตุตอนนี้ถ่ายไปแล้วนะครับ
โอ้โห
เจตุ เหยียบระเบิดเลยนะครับโอ้โหไล่ซีฟอกครับ โอ้โห 103 104ครับ
ดูไม้ขึ้นนะฮะ ดูไม้จะต้องขึ้นนะฮะโอ้
โอ้โหไปจริงๆครับ
ย <laughs> นี่คือรถก๋วยเตี๋ยวนะฮะอันนี้คือตัวโฆษณาบดเล็บนะฮะอันนี้นะฮะ
มาครับ ซีฟอกนะครับซีฟอก
ถึงก็น้องลาไล่ใจกี่คนอยู่นะครับ
ตอนนี้เฮียฟุ้งกับเฮียปูครับแง่มีเล่นกล้องด้วยครับเล่นกล้อง
อุ้ย VIP ฮะพานายกมาด้วย
โอ้ยพานายกไปด้วยครับนายกยิ่งลักษณ์นั่งอยู่ข้างๆครับ
กราบเลยนะฮะ
ติดตามชมคลิปต่อไปครับเรากำลังมุ่งหน้าสู่ทับละมุครับ
ไป